จ้าพี่น้องทุกๆคนหนูกร Channel ด้วยจ้า ขึ้นมาหาเบิ่งเฮ็ดอีกแล้วพี่น้องเอ้ยจักสิออกบ่ออกดอก มากับลุงเออลุงกับมาข้างนำคือกัน
มามื้อนี้ มากับหมอละสาวหมอละบ่าวสามคน
อืม มาเบิ่งว่ามันสิออกบ่เฮ็ดนี่เออ
หาเบิ่งเห็ด
พี่น้องมาเบิ่งอันนี้นี่ อันนี้ อันนี้ยังก็เฮิน
พี่น้องมาส้มมึงนั่นมักยังไงนี่เคยเห็นบ่นี่
เออเป็น เครื่องประโอ้เนาะเป็นเครื่องประดับเนาะ
พี่น้อง ประเทศไทยประเทศลาวประเทศนั้นก็สร้างครับเบิ่งก่อนนี่มักยังกันแน่แนวนี่ผมบ่เคยเห็นเทียเทียนี่
เป็นเป็นไม้ประดับ
เป็นยังไงซอยเบิ่งให้แน่ครับ
โอ้แบบงามแห่งเป็นเป็นประดับเนาะ
งาม
ของของในป่านี่งามแห่ง
ของธรรมศาสตร์
อืม โอ้ย
คอมเมนต์มาบอกแน่
คอมเมนต์มาบอกแน่
งามแห่งพี่น้องเอ้ย
จะหูจักหน้าจะหูจักซื้อเสียงมันแนวใด
แต่ว่าอยากเอาไปปลูกอยู่มันเห็นพิษเจ้าพิษนายเพิ่นเนาะ
มันงาม ปลูกไว้ดอก
อืม
ผิดเจ้าพี่นายเพิ่น
เออ
เอาก็ได้แต่เบิ่งนี่ละ
ไป
เออ
เลาะมึงเฮ็ดต่อเฮา
นะไปรอเบิ่งเฮ็ดบานนี่
ไป ลองเฮ็ดต่อบานพี่น้อง
หาเฮ็ดบ่ได้พี่น้อง หาหน่อไม้ได้บัดนี้ เออเพิ่นสิหาหน่อไม้เมื่อแกงแรง
ของแห้ง
ไป ไปเบิ่งเบิ่ง เพิ่นสิหาหน่อไม้อยู่ไส
แต่ปลาหน่อไม้ที่เอาคืออยู่
หาหาพี่น้องหามันเฮา
นี่แต่ปลาเนาะ
สาวหาหน่อไม้ดู มีหน่อไม้บ่แถวนี้ จะหาเฮ็ดบ่ได้พี่น้องเอ้ย เรื่อยสิหาหน่อไม้ต่อ
เอาไว้มาแกงให้หน่อยสมดิ
แถวนี้ละแถวห้องหวยหลวงเฮานี่ละ เขาได้แกงนี่มกเขาได้เฮ็ดหน่อไม้ส้มไปนี่ละ เฮ็ดบ่ออกพี่น้อง โอ้ยห่อนี่น้อยงามแห้งบาดนี่อุ้ยพุ่นห่อนึงพุ่น แม่นอยู่พุ่นบู้ให้งามแห้งพุ่นเอาก่อน เอาหน่อไม้ก่อนพี่น้องเอ้ย
พี่น้องคน
เอาหน่อไม้ก่อนหน่อไม้
น้องใหม่ร้ายพี่โพด
หลายแห้งหวานหน่อไม้
น้องใหม่ร้ายแห้ง
หาหน่อไม้ไปแกง
เฮ็ดบ่ออก
หน่อไม้แกงเลยพี่น้องเอ้ย
อืม บอกความเนาะ
คุณน่ะ อุ้ย
บอกไปความพี่น้องจังบ่นะ
นี่ละนี่
ปาดใครมันเถอะ
เจ้าไปหาเอาหน่อใหญ่คือลุง
เออหาหน่อยใหญ่เนาะ
นอบักใหญ่เลย นอ นักเรียนมันน่ะนอใหญ่แห้ง
โอ้ย
หาหน่อยใหญ่ก่อนพี่น้อง แต่ว่ามันหลายอยู่มันกำลังเกิด
จะ หานอที่นอนี่อิ่มเตือนนี่
สองหนอกับแกงกินบ่เบิดเลย
หมก เฮ้ย คักคัก
หน่อไม่พุ่ง
น้อยพุ่งน้อยไม่ไร อุ้ยนอใหม่เนี่ยพูดนะ
มันกำลังเกิด
เกิดมาหลายอยู่ทางกล้วยกินแน่พี่น้องเอ้ยพี่กล้วยเขามาเลี้ยง พูดนะ
นี่แต่ปลาหน่อใหม่ได้พี่น้องอยู่
มาเลี้ยง
แต่ว่าเฮาสิหา
พูดนะ
หาหน่อใหญ่ๆมันนะ หน่อใหญ่
ตามหนอพ่อ ตามหนอพ่อเลย เรือ
เออพ่อ
ตามหนอน
ปอกเอาบ่บาด
บอกเอา สามหนอพอเลยอยู่
พ่ออีดีแล้ว
อือ
เอาทางเมื่อคุณพี่น้อง สิไปเอาหมองเข้ม
ตัวเห็ดบอก
เฮ็ดบ่
เอาน้ำใหม่ต่อก่อน
เฮ็ดบ่ออกเอาหน่อใหม่นะพี่น้องเอ้ย
ปั้นออกก่อน
ลุงเนี่ยแต่นอมงามหมด สามนอมเนี่ย
เหลือเกิน
แกงบ่เบิดกินบ่เบิด
เอาหมองเข้มรถ
เออ นอนี่
อุ้ยนอนยังไงเนี่ย
นอไม่พุ่งนะพี่น้องเขาเอิ้นนอไม่พุ่งเนี่ย
อุ้ยสองตัวนอนงามเลยตัวนี้
สองนอ นอนั่งดินกัน
หลาย
งามเนาะ
นอนั่งดิน
หลายแห้งหลายแห้งเอาเมื่อวัดออกพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
พุ่น
น้องเด่นมัน
เอาเมื่อไว้หลายแห้งหาพี่น้องเขาอิ่มเลย หลายกระดอกกระเดือ
ปาด ดูด่ะงามงามเนาะ
นอนั่งดินนี่พี่น้อง
เป็นยังไง
เอาเห็นพยากรณ์เป็นผู้ตัด
ว่างอสองงอก็พอแล้ว
อู้หูแต่นอนดิ
นอส่วนกันอยู่เนาะ
นอสอนกัน
เอาเสียมมามันจึงสีได้อันนี้เนาะน้องเด่นมา
นอนงาม
อืม นี่พี่น้อง
กันหมานี้
ก็เอิ้นนอไม่พุ่ง เฮ็ดนอไม่สมนี่อ่อนดีเป็นหยังแล้วนี่
บ่ได้ดอก
นี่เอาตัวนั้นคนเดียวแข็งแข็งบ่
นอนนี่แห้ง
โอ้ยพี่นอพี่ พี่ซ่องนอพี่ โอ้ย
เอ้ย
อืม
เอาพี่ไป ปอก มาปอกอยู่น้ำพี่เลย พี่น้องบ่เอาดอกมันแสดง
มันหลายอยู่พี่น้อง เออหน่อไม้พุ่งบ่เอิดกำลังเกิดแซว เอาก็สิเอาไปบ่หลายปานใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิหาไว้มันก็สิปอก ปอกในห้องน้ำพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้ก็ห้องน้ำ เดี๋ยวมันฟัง เบิ่งเขาก่อน เอา
พอละกินบ่เบิดดอกบาน เอาปอกก่อนพี่น้อง
ไปปอกกันมานี่
มาบาน
บ่ได้เฮ็ดเอาหน่อไม้ละพี่น้องเอ้ย มากินแรง ต้มมาแกง ไปเผาก็ดีเด้อพี่น้องเผาหมก ไปน้องไปสมกันเผาจูนพูนดี อ่อนดี
มาเบิ่ง น้ำมันพี่น้อง ก็ได้อยากไปกินอยู่น้ำใหม่ ทั้งคู่ทั้งผานี่
หลายโผดทำไม เมื่อบ่เบิด
อู้นี่เนาะหน่อยเนาะ เอาจุนพูนเนี่ย ปลาหน่อไม้หลายหลายพี่น้องหน่อไม้พุ่งนี่ พูดหน่วยใดก็มีแต่ปลาหน่อไม้ คนไปเอามองทางขึ้นเมื่อ ไกลๆเครื่องขึ้นก็มีหลายๆอยู่ทางคน
พอแล้วซ้ำนี่ ซ้ำนี่ก็ กินบ่เบิดดอก
เฮาบ่เอาหลายนะพี่น้องเอาแต่พอได้เจอได้กินนะ
ทำไมแค่เลย
อืม
หลายดี ผมว่าพ่อได้กินนี่ละ หลายแห้ง ผมว่าบ่ได้มันหลาย
อืม ต้องเอากระสอบมาใส่
หลายดีดอน
น้ำก็กินอยู่นี่เลยก็ได้ได้พี่น้องนี่ กินในห้องก็ได้นะน้ำ น้ำใสงามดีแฮง เป็นห้อง อุดมสมบูรณ์แห่งพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ก็บ่อึดกินยามเฮ็ดออกก็พอได้เก็บ ช่วงนี้มันก็
ร่างมันทำไมร่างมัน
ลองแห้งก็ได้ เก็บใส่กระตาบัด ตาก็เตรียมมาสองหน่วยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดก็บ่ออก ขึ้นมาเบิ่งเรื่อยๆพี่น้องเฮ็ด
น้ำใสแห้ง น้ำใสดี
อันปลายเนาะเออ นี่ละพี่น้องเอาหมดเอานี่ละ
ตัวนี้ เอาเลยใหญ่แห้งอู้
เนาะตัวนี้นองามแห้งเอาอีกก้อนพี่น้อง
อู้หลายหลาย
เอาอีกก้อนน้อย
อู้หลายแห้งงอใหญ่เลย
ๆโอ้ย
ถึงมากก็มี
เฮ้ยเนาะ
เนี่ยถึงว่า
หน่อมันงาม มันแกงหมูบดเห็ดมาผสม
เอาให้เราไปสมน้ำพี่น้อง หน่อใหม่พ่อได้กินอยู่หน่อใหม่เนาะ มาพอกต้นมะไข่เขาพี่น้อง ขึ้นมะไข่เขาพร้อมบัดนี้ พุ่น พุ่นพี่น้องคน ที่งงเงี้ยงงเงี้ยคุณ โอ้พี่เดี๋ยวคนพี่น้องเอ้ย กล่องก็ซองหาอยู่ก็บ่เห็น พุ่นคน ขึ้นมาไข่เขาพญาคอนขึ้นมาไข่เขาอยู่ หลายอยู่บ่
กินง่ายๆอยู่เก็บไข่
อืมเดี๋ยวพี่น้อง
ผมกักตัวก็มีแล้วพี่น้องเลย
อืม
ลูกร้านกักตัวก็มีอยู่หันค่อยกินเนี่ยนี่มากไม่มากตอก
อืม
ท่านกรุงเทพกักตัวอยู่หันลูกนะครับ ก็ได้กินแน่มากผลไม้ธรรมชาติเท่านี่
เราหาเฮ็ดก็บ่มีคนดอก
เฮ็ดก็บ่ได้
หา
หมากใหม่ต่อบันหมากอันนี้
หาหมากใหม่หาน้อน้อใหม่อะติ
ใหม่หมาก
เออหมากไป
เอาไปให้ลูกร้านกิน
บางคนเออมันเงาะปลาต่อ เงาะปลาคนว่า
งอปานธรรมชาติเท่า คนอื่นว่าเงาะปลานะคนบ้านเท่ากันไข่เขา
เออ แล้วแต่คนถืออื่น
โอ้ยหวานกล่องหวานหวาน โอ้ยหวานนี่แห้ง
เดี๋ยวสิเก็บพี่น้องเพิ่นจะคลอดลงมาก่อน ตัวนี้มันถูกแห้ง เต็มเลยพี่น้อง เพิ่นวี่ลงมา
พอดีในบ้าน
อืม เอามันเก็บเพชรเนี่ยบ่
เก็บเงาะ
เอา ผู้ขึ้นกองใหม่ก็ลงมาละ
พ่อเด้
เออ
เบิดเบิดจ้ะ
มันจะหาเห็ดละยายบ่ได้
พี่น้อง
เนาะ
ปาด
อืมคุณน่ะ
เดี๋ยวก่อนนะสิขึ้นลงมาพี่เนี่ย
ทานเลยคุณ
อืม
เฮ็ดบ่มีเฮ็ดบอก
เฮ็ดบ่ออก
เลยขึ้นมาบ่มี
นี่มันออกมันหลายเฉยเด้ ไปส่วนนั้นอู้
อืม
งามเนาะ
งามงามงามหลาย เงาะปาน
ให้ออกก่อน มือกับปลา
สุดก่อนน่ะหลายอีหลีใหญ่เข้าไปนั่น
อืม
ปลาเฮ็ด
งาม เนี่ยพี่น้องพี่
ทุกดีหวาน
ในนี้มันหลายหัวอยู่
บอก
อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นั่นไว้เด้อพี่น้องกดติดตาม กดกระดิ่งนำด้วยจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า
สวัสดีครับ
นี่เพิ่นเพิ่นสวัสดีครับสวัสดีครับเนี่ย
สวัสดีครับ